โอ้โห
เชิญเชิญเชิญ เอาละครับและนี่คือผู้โชคดีที่จะได้กอดกับน้องแกงส้ม
สวัสดีครับผม
ขึ้นมาเลย
สวัสดีครับ
โอ๊ย
อันนี้
โทษครับโทษครับ
ได้ไปแล้วหนึ่ง
คุณพี่
ฮะ
เขาสะดุดเขาสะดุด
ไม่เกรงใจผมก็เกรงใจลูกที่บ้านบ้าง
อุ้ย
พี่ครับ
เอาไม่ดี
เขาสะดุดเขาสะดุดใช่ไหม
พี่ครับ ไม่ต้องเกรงใจลูกที่บ้านเพราะเป็นทอมครับ
ตายแล้วพูดเลยว่าเผ็ดมาก
นะ
ทำไมอ่ะไอเดียตรงนี้ก่อน
อ่า
มาต่อที่คิวของท่านบ้าง
ครับผม
ท่านโอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคภาพเริ่มครับ คุณพี่เต้นครับ
โอเคครับ
หยุด
ไปอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนน้องจะลงภาพปรับแสงสักนิดนะจ๊ะ แป๊บนึงจ้ะ
ผู้ชาย
I love you และนี่คือกิจกรรมที่เรียกว่าสุด exclusive
โอ้โห
อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งสิ แป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
คุณพี่มีข้อต่อรอง คุณพี่ว่าอะไรนะครับ จะกอดอ๋องแทนยินดีนะครับพี่
เขาบอกว่าให้แฟนเขาขึ้นมาแทนได้ไหมครับ
ให้แฟนขึ้นมาแทนได้ไหมสตาฟคิดว่าไงครับ งั้นผมขออนุญาตให้ขึ้นมาทั้งแฟนทั้งสดเลยได้ไหม คือกอดคู่กันอย่างนี้ได้ไหม
แฟนนะครับ แฟนนะครับ
เอาแฟนขึ้นมาด้วยจ้ะ
เอางี้ถ้าแฟนพี่ขึ้นมาผมหอมแก้มนะครับ
เฮ้ย
เราเล่นครับพี่
ไปฮั
โอ้
นดึง feel มากกว่านั้นคือแฟนก็ผู้ชายนะจ๊ะ
เฮ้ย
ล้อเล่นอ่ะขึ้นมาแล้วสองคนเลยยืนประกบคู่กันไปเลย
เออนะฮะ
นะครับเอาล่ะพร้อมนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วกอดพร้อมกันเลย1
พร้อมเลยนะ
2 3เย้ เจ๊ เจ๊ถือป้ายฮั่นไม่ใช่เหรอ พอกอดแกงส้มก็กอดสนาง
เออนะฮะ
นี่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะเราน่ะ
เออนะฮะ
happy นะครับเอาล่ะและนี่นะคืออุ่นใจจัดเต็มนะจาก AIS นั่นเองนะครับที่มีความพิเศษแบบนี้มอบให้เลยนะครับดังนั้นตอนนี้นะครับอ๋องต้องขอเรียนเชิญที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับคุณสุรวัฒน์ชินวัฒน์ครับขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับผู้โชคดีของเราครับ
โอเค
ทุกคนปรบมือต้อนรับที่หนึ่งด้วยจ้า